สวัสดีครับผมกับช่อง 1theTOKUclub ครับนี้ผมเปิดช่องมานาน มาตั้งแต่ปี 2020 ครับวันนี้ผมจะมาเกี่ยวกับ สถิติ จากว่าผู้ชมว่าไม่ได้มีเพียงแค่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ยังมีผู้ชม จากประเทศสิงคโปร์นะครับซึ่งคนยังไม่เคยรู้นะครับผู้ชมยังไม่เคยรู้ว่าผู้ชมจากประเทศสิงคโปร์นะครับ อาจจะต้องเสียภาษีในเดือนตุลาคมนะครับซึ่งเดือนตุลาคม นี่อาจจะไม่ใช่นะนี่ก็จะเป็น ผู้ชมจากสิงคโปร์นะครับนี่ก็จะดูค้นคว้า ว่านี่ผู้หญิงนะครับก็ตอนนี้ ผู้ชมใน YouTube แต่อาจจะมีอายุไม่เกิน 65 ปีเราไปที่ ในตั้งค่าส่วนของ YouTube เรียกว่าหมวดชั้นสูงกันบ้างครับสำหรับหมวดชั้นสูงของ YouTube นะครับ ไปที่ภูมิศาสตร์นะครับซึ่ง นั่นคือเราจะไม่นับรวมผู้ชมจากภูมิศาสตร์นะครับเราไปดูภูมิศาสตร์ของ YouTube กันนะครับ นี่เนื้อหาครับอันนี้เราไม่นับว่าเนื้อหาเราเป็นคนดูหรือเปล่า นะครับไปที่ภูมิศาสตร์ว่ามีคนดูจากสิงคโปร์หรือเปล่า ชื่อเมืองอะไรครับนี่ภูมิศาสตร์ว่า นี่อันนี้ก็ โอ้ยไม่ได้นะครับนี่ เริ่มแรกครับนี่เราไปดู นะครับเวียดนามนะครับมีคนดูถึง 7,000 นะครับผมส่วน ไอ้ตรงข้างล่างนี้คือมีอินโดนีเซียเกาหลีใต้ญี่ปุ่นไทยบราซิลนะครับมีคนดูถึง 1,667 นะครับผม สหรัฐอเมริกาแสดงว่าคนดูสหรัฐอเมริกาคนดูอยู่ที่ ประมาณ 1,500 ก็แสดงว่าแข่งกับสหรัฐนะครับเพราะอาจจะต้องเสียภาษีนะครับแล้วก็ฟิลิปปินส์ไม่โดนนะครับส่วนมาเลเซียในอนาคตก็อาจจะต้องดูก่อนนะครับเพราะว่าประกาศว่าคนดูนะครับอินเดียนะครับคนดู900นะครับ อันนี้ต้องหาผู้ชมจากสิงคโปร์ก่อนนะครับเม็กซิโกกัมพูชาครับก็ เข้ามาขยับรัสเซีย อาร์เจนตินาบังกลาเทศหรือแบงกลาเทศนะครับผม เอกวาดอร์ฝรั่งเศสนะครับผม สหราชอาณาจักรซึ่งสหราชอาณาจักรนี่ก็มีคนดูถึง159ครับเมียนมาไต้หวันครับคนดู135ครั้งนะครับแอฟริกาใต้105โคลอมเบียแอลจีเรีย เปรูตุรกีเยอรมนีนะครับอิรักซาอุดิอาระเบีย อียิปต์แคนาดานะครับแคนาดาคนดูน้อยมากนะครับผมอิตาลี เวเนซุเอลาโดมินิกันนะครับ โมร็อกโกอุซเบกิสถานนะครับสปป.ลาวมีคนดูแล้วครับผม มองโกเลียนะครับไม่มีคนดูสิงคโปร์สิงคโปร์ไม่มีคนดูนะครับผมซึ่งไปดูเมืองกันบ้างครับแสดงว่าช่องผมไม่มีคนดูจากสิงคโปร์แน่ๆเลยครับแสดงว่า สิงคโปร์ไม่มีเลยนะครับ ไม่มีคนดูนะครับนี่มีต้องไปดูอีกที่หนึ่งนะครับผมก็คือมีกัมพูชาพนมเปญนะครับ ฮานอยนะครับมีประเทศที่มีสิงคโปร์ไหมนะครับผม ถ้ามีสิงคโปร์ก็แสดงว่า ถ้ามีคนดูนะนี่ ตานัง ก็ไม่มีก็แสดงว่าน่าจะไม่มีคนดู ถ้ามีคนดูจากสิงคโปร์ก็อาจจะเสียภาษีครับ ก็คลิปนี้มีความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาตัวเดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะเจอกันอีกรอบหนึ่งครับ สวัสดีครับ